สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเมนู Mai Tai ครับ classic Cocktail อันดับ 19 ของปี 2023 อันดับแรกครับ Bar Angel Rum นะฮะ 30 ml หรือว่ารัมยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ White rum 30 ml ต่อมาครับเป็นเหล้ากลิ่นส้มนะครับ 15 ml น้ำเชื่อมกลิ่นแอลมอนด์ครับ นี่ 15 ml เท่ากันนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราก็จะมาใช้เป็นคั้นน้ำมะนาวครับ สดๆเลย 15 ml นะครับ ใส่เข้าไป ส่วนผสมแค่นี้ครับ ลองคนชิมดูก่อน จะหอมกลิ่นส้มนะครับ แล้วก็มีความเป็นแอลมอนด์นิดหน่อยครับ เปรี้ยวหวานทานง่ายครับ คราวนี้ทำการเขย่าแรงๆเลยครับ สุดท้ายนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะทำการกรองใส่แก้วล็อกครับ ในแก้วก็ใส่น้ำแข็งใหม่ให้ด้วยนะครับ กรองนะฮะสีมันจะขาวครับ กรองไปเลยนะครับเทใส่แก้วที่เราเตรียมไว้ นะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะ on top เป็น crush ice หรือว่าน้ำแข็งป่นนิดหน่อยฮะ สุดท้ายครับ on top dark rum ครับ ครึ่งออนพอนะครับ มันจะเป็นสีดำๆลอยอยู่ด้านบน นี่ นะครับ ตกแต่งก็จะมี ส้มครับ ส้มสไลด์นะครับ แล้วก็จะมีเป็น โรสแมรี่ครับ อาจจะมีดอกไม้ด้วยนิดหน่อยตกแต่งตามใจชอบได้เลยนะครับ อันนี้เป็นเมนูที่ได้รับความนิยมในปี 2023 ครับ Mai Tai หรือว่าไหมไทยนั่นเอง เดี๋ยวลองคนคนคนก่อน แล้วก็ชิมดูก่อนเป็นไง รสชาติดีนะเนี่ย Enjoy นะครับ